เสียงพิมพ์ดีดจากห้องงบประมาณที่โรงเรียนเก่าแก่แห่งหนึ่งในต่างจังหวัด มีตำนานเล่าว่าทุกคืนวันสิ้นเดือน หากใครอยู่ที่ห้องพัสดุเก่า ใกล้สำนักงานหลังเลิกงาน จะได้ยินเสียงพิมพ์ดีดดังแกรก แกรก แกรก มาจากห้องงบประมาณ ทั้งที่ในนั้นไม่มีใคร มันคงเป็นลมพัดโดนของเก่า หลายคนว่าไว้ แต่บรรดาครูรุ่นเก่ากลับกระซิบว่า นั่นน่ะ เสียงของผีครูเกษียณที่เคยเป็นหัวหน้าฝ่ายงบ เขาเคยจริงจังกับการจัดสรรงบประมาณจนกระทั่งวันหนึ่ง งบทั้งหมดหายวับไปกับโต๊ะกาแฟผู้ใหญ่ และการดูงานต่างประเทศที่ไม่มีรายงานสรุป ครูคนนั้นหัวใจวายตายคาโต๊ะ ในมือยังกำใบสำคัญการเงินไว้แน่น และนับแต่นั้นมา ทุกคืนสิ้นเดือนก่อนวันเบิกงบ เสียงพิมพ์ดีดจะดังขึ้น พร้อมเงาของใครบางคนที่เดินตรวจแฟ้มรายจ่ายทีละเล่ม คืนหนึ่ง ครูใหม่ได้ยินเสียงกระซิบ ซื้อเครื่องโปรเจคเตอร์ซ้ำ ทั้งที่อันเก่ายังใช้ได้ ทำไม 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 ค่าอาหารกลางวัน เหลือแค่สิบห้าบาท ทำไม เด็กต้องกินแค่นี้ ทำไม ครูใหม่ตาโต หยิบไฟฉายส่องเข้าไป ภายในห้องนั้นไม่มีใคร แต่แฟ้มงบประมาณกองอยู่บนโต๊ะ เล่มบนสุดเปิดค้างที่แผนพัฒนาโรงเรียนระยะห้าปี หน้าสุดท้ายเขียนด้วยลายมือเก่าๆว่า ถ้างบไม่ถึงเด็ก เราจะพัฒนาอะไร เรื่องนี้สะท้อนถึง การบริหารจัดการงบประมาณในระบบราชการ การศึกษาที่บางครั้งถูกใช้อย่างไม่โปร่งใส เน้นภาพลักษณ์มากกว่าคุณภาพของนักเรียนจริงๆ เสียงพิมพ์ดีดของผีคือเสียงของความยุติธรรมที่ไม่เคยได้รับคำตอบ
ลึกกว่าความกลัวคือความจริงที่คุณไม่เคยรู้ หลอนลึก หกหกหก By Krumai